รีวิวการถอนเงินจากแอป GOIG สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องของนัทที่ Channel นะครับ วันนี้ปิมจะมารีวิวการถอนเงินจากแอป GOIG อ่ะมีพี่คนนี้นะครับได้คอมเมนต์มาจากคลิปก่อนนะครับ ว่ารีวิวให้ดูหน่อยครับ ถอนเงินแล้วเป็นยังไงเข้าเข้าจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยววันนี้ปิมจะมารีวิวแล้วก็ขึ้นหน้าบัญชีที่ปิมได้แคปไว้แล้วก็วันที่ที่ปิมถอนกับวันที่ที่เงินเข้าอ่ะเพื่อนๆจะได้แบบไม่สงสัยนะว่ามันเข้าจริงๆหรือเปล่า ได้รับเปอร์เซ็นต์จากทางแอปหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้รับนะครับ ที่มาทำรีวิวก็คือเติม วี ไอ พี ก็เป็นตังของตัวเอง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางบริษัท ไม่ได้เป็นหน้าม้า อันนี้คือบอกตามตรงนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าปิมเนี่ยทำการถอนวันที่เท่าไหร่อ่ะปิมทำการถอนวันที่ สิบเก้า สิบเก้า ตุลาคม อ่ะ ถอนตอนเวลา เจ็ดโมง <coughs> เจ็ดโมงเช้า ไม่รู้ว่านาทีนี่เท่าไหร่ แต่ เจ็ดโมงกว่าๆ ของวันที่ สิบเก้า ทำภารกิจเสร็จปุ๊บ แล้วก็ถอนตอน เจ็ดโมงเกือบจะ แปดโมง อ่า และก็ได้รอ ได้รอการเงินเข้าเนี่ย จนไปถึงวันที่ ยี่สิบ รอไปถึงวันที่ ยี่สิบ เวลาบ่ายสามโมงห้าสิบหกนาที เกือบ เกือบสี่โมง ก็เหมือนตอนที่เราถอน เราถอนตอน เจ็ดโมงเกือบจะแปดโมง มันก็จะเข้าตอนบ่ายสามเกือบจะสี่โมง อันนี้คือเวลาของมันอาจจะแบบเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่ากฎของทางบริษัทเนี่ย ของเขาเนี่ยมันมีอยู่ว่าถอนวันนี้ได้อีกพรุ่งนี้อ่ะ คือกฎนโยบายของเขาก็คือ T บวกหนึ่ง ก็คือเวลาบวกอีกหนึ่งวัน คือเพื่อนๆถอนวันที่ สิบเก้า เนี่ย เพื่อนๆจะได้วันที่ ยี่สิบ แต่ไม่รู้ว่าเวลาไหน แต่ไม่เกิน ยี่สิบสาม นาที เอ้ย ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที ก็เท่ากับเที่ยงคืน เงินจะเข้าบัญชีของเพื่อนๆ ถ้าถอนวันนี้ก็จะเข้าพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงคืน ค่ะ เดี๋ยวพิมจะขึ้นรูปภาพโชว์ อ่ะ อันนี้คือหน้าบันทึกการถอนเงินของปิม หน้าบันทึกการถอนเงินปิม ปิมถอนของวันที่ สิบเก้า อ่ะ เพื่อนๆไปย้อนดูคลิปก่อนได้ ปิมได้ทำคลิปลงไปแล้วตอนรีวิวการถอน กดดูตรงตัวไอเดี๋ยวปิมทิ้งไว้ให้ อ่ะ ปิมถอนวันที่ สิบเก้า เนี่ย ปิมถอนไป หนึ่งพัน บาท คืออันนี้คือสลิปบันทึกการถอนเงินของปิม ปิมถอนไป หนึ่งพัน บาท ต้องบอกไว้ก่อนว่า มีค่าเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยค่าธรรมเนียมคือร้อยละห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าเพื่อนๆถอนหนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆจะได้เงินเข้าบัญชีแค่เก้าสิบห้าบาทหักไปห้าบาท ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับห้าบาทพิมพ์ถอนไป หนึ่งพัน บาทก็เพื่อนๆก็ลองนับดูว่า มันจะหักไปกี่บาทก็ หนึ่งพัน บาทก็ร้อยละห้าบาทก็เท่ากับห้าสิบบาท เงินก็จะเข้าเก้าร้อยห้าสิบบาท อ่ะเก็ตนะครับ โอเคเดี๋ยว อันนี้คือหน้าหน้าจอที่เป็นใบสลิปบันทึกการโอนการถอนเงินของปิม หนึ่งพัน บาทวันที่สิบเก้า อันนี้คือ เงินที่โอนเข้า บัญชีธนาคารของปิม เก้าร้อยห้าสิบ บาทในวันที่ยี่สิบตุลาคม ตอนบ่ายสามห้าสิบหกนาทีนะครับผมอ่ะ เพื่อนดูตรงนี้ได้เลยว่า เขามีนโยบายของเขาอยู่แล้วคือ ถอนวันนี้ได้พรุ่งนี้ แล้วก็ไม่เกินเที่ยงคืน ไม่จำกัดเวลาว่าจะเข้าตอนไหน อันนี้เพื่อนๆก็ต้องใจเย็นๆนะครับผมเพราะว่า ทุกคนเนี่ย ทำเหมือนกัน รอเหมือนกัน ทุกๆคนเนี่ยได้รอเหมือนกันไม่มีใครถอนวันนี้แล้วเข้าวันนี้เลยเพราะว่ามันเป็นกฎของเขาอยู่แล้วคือเขาจะต้องตรวจสอบก่อน ว่าใช่บัญชีของเราไหมใช่ user ของเราไหมถ้าใช่แล้วก็บัญชีธนาคารที่ผู้ผู้ที่ถอนเนี่ยบัญชีธนาคารผู้ที่ถอนเนี่ยกรอกถูกไหมชื่อถูกไหมชื่อตรงที่เขาโอนไหมบัญชีธนาคารของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเป็นภาษาอังกฤษ อ่ะอย่างเช่นของปิมกรุงศรีปิมก็ใส่ไป B A Y B A Y ย่อมาจาก ธนาคารของเขานั่นแหละเออ เพื่อนๆก็ต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนมากแอปไหนก็ช่างเขาจะให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษไม่รู้ว่าแอปมันรองรับระบบภาษาอังกฤษมากกว่าของไทยนะ แต่ชื่อไม่เป็นไร ชื่อผู้ใช้บัญชี ชื่อบัญชีของเราเนี่ยเป็นภาษาไทยได้นายนางสาวอะไรก็ใส่ไปได้ แต่ชื่อของแอปธนาคารเนี่ยจะต้องเป็นตัวย่อแล้วก็ เป็นตัวภาษาอังกฤษ ฮะถึงจะได้ไม่ล้มเหลว มันจะมีตรวจสอบด้วยนะที่เขาตรวจสอบนานๆเนี่ย อาจจะเกี่ยวกับบัญชีเพื่อนเพื่อนต้องใส่ดีๆถ้าอยากให้ถอนแล้วเงินเข้าเลย มันจะได้ไม่ล้มเหลวแต่ของปิมถอนแล้วก็คือเข้าเลยเพราะว่าเราใส่ชื่อธนาคารเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ชื่อเราเนี่ยตรงตามที่เขาจะโอนเข้า อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยคนไหนที่ล้มเหลว ก็ใจเย็นๆเวลากรอกอะไรเวลาทำอะไรก็ทำช้าๆไม่ต้องรีบ เวลาทำกิจกรรมก็เหมือนกันภารกิจมันเนี่ยอย่ารีบถ้าเรารีบเนี่ย เราแก้ไขไม่ได้นะครับถ้ามันตรวจสอบล้มเหลวเพื่อนๆก็จะเสีย เงินค่าที่เพื่อนๆไปกดติดตามของคนนั้นไปเลยในหนึ่งวันนั้นจะไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น คือเขาให้เราไปกดติดตามอีกคนนึงเหมือนเรารีบใช่ไหมแล้วเราไปจิ้มอีกโดนรูปอีกรูปหนึ่งที่เราทำมาก่อนหน้านี้ ก็คือมันจะล้มเหลวเพราะว่า user กับชื่อที่ให้ไปกดติดตามอ่ะมันไม่ตรงกับที่เขากำหนดไว้ อ่ะเพื่อนๆต้องดูดีๆห้ามแบบ ไปทำผิด เสียดายนะครับเงินที่แต่ละวันที่เราได้เนี่ย คือของปิมเนี่ยปิมเป็น วี ไอ พี สองปิมทำสิบวันปิมจะได้ หนึ่งพัน บาท อ่ะ สำหรับวันนี้ปิมก็มารีวิวให้ดูว่าเงินเข้าจริงๆแต่เพื่อนๆต้องใช้เวลา มีเพียงเท่านี้นะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยถ้าเพื่อนๆอยากให้ปิมทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาเลยปิมยินดีทำให้ทั้งหมด ถ้าเป็นความจริงนะถ้า แบบไม่ใช่ว่าแบบมาโกหกว่าเงินเข้าแล้วแต่ที่จริงมันไม่เข้าปิมไม่ใช่หน้าม้าของแอปแอปไหนที่ปิมทำลงไป เหมือนมีแอปหนึ่งที่ปิมแชร์อันนั้นปิมก็พูดความจริง เพราะว่าปิมไม่ชอบที่แบบไปเป็นหน้าม้าแล้วหลอกให้คนอื่นมาสมัครมันจะแบบ เสี่ยง กับเงินในบัญชีของเพื่อนมากเกินไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ปิมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย